เป็นการร่วมมือกันระหว่าง A Time นะครับผม แล้วก็ วัน31เสี่ยวเทหยาง เฮ้ย เขาตอบแล้ว เฮ้ย ขอบคุณมากนะ เออ มาแหละ เฮ้ย จะทำแบบนี้มันบ่อยๆไม่ได้นะ อ้า
ก่อนวันที่เรานั้นได้รู้
ไหนนะขออยากรู้ว่าแบบ อยากรู้ว่า
ก่อนวันที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วผมมาหยุดตอนนี้ด้วย คือมันใกล้มากนะทุกคน เดี๋ยวนะเขาพูดเดี๋ยวขออ่านแกะปากก่อนว่าเขาพูดว่าอะไร หิวเหรอ ทำไมไม่ซื้อข้าวมากิน ทำไมไม่ซื้อข้าวมากิน เดี๋ยวไปต้มมาม่าให้กินนะ
ก่อนวันที่เรานั้นได้รู้จักกัน ไม่รู้ว่าตอนนั้นเธอไปอยู่ที่ไหน
อาจมีช่วงหนึ่งที่เธอนั้นเคยรักใคร
พี่จะทำให้กินจริงๆใช่ไหม
และฉันก็ยังได้เพียงแค่ตามหา
เอิม เดี๋ยวไปทำให้กินนะ โอ้ยดีใจว่ะได้กินแล้ว ได้กินรามยอนแล้ว
ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ
ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารัก
หา
เนี่ยทุกคนที่ผมบอกว่า in detail ที่มันเหมือนแบบเอาเหมือนของเหมือนในชีวิตจริงอ่ะ เพราะว่าทุกคนดู
ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้
ทุกคนดูนี้ ภาษาจีนใช่ไหมเหมือน530อ่ะ เหมือนผมก็เคยแบบ ถามพี่ต้าอู่เหมือนกันว่า530มันคืออะไรเพราะพี่ต้าอู่ก็เคยพูดเลขนี้กับผมใช่ปะ ถ้าทุกคนแบบ จำได้อ่ะ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้ามันเป็นแบบชื่อเรียกในภาษาจีนแบบเลข5มันคืออะไรอ่ะ530 520หรือ530ผมไม่รู้
นพบเธอ
ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน
เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุดที่เกิดกับฉ
รักไม่รู้ภาษาไปเปิด Google แปลภาษาไป
ัน
สงสัยว่าโลกอยากให้เรารักว่าโลกอยากให้
ที่เกิดกับฉัน
ดีดีดี
สงสัยว่าโลกอยากให้เรารักกัน
กินรามยอนอิ่มแล้วใช่ไหม
เลยพา
ฉันมาเจอเธอ
เขาจะคือ ตอนผมมีเส้นมาม่าติดเส้นมาม่าอะไรล่ะไม่ใช่ผมพูดผิด เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผม มีเส้นติดอยู่ที่หน้าก็เลยแบบว่าเดี๋ยวแบบ เอาออกให้อะไรเงี้ย นี่เอาออกให้ อะไรคือยุงติดปากพี่ทำไมถึงพี่ตาอู่บอกเป็นยุงอะ ช็อต feel แรงไปไหมเธอ ก็ประมาณนี้นะครับ React เล็กๆน้อยๆ พี่ตาอู่หิวยุงอ๋อพี่ตาอู่บอกว่าหิวยุงใช่ไหม รักไม่รู้ภาษายุง แป๊บนึงนะเหมือนเพื่อนผมจะทักมา
530คือฉันคิดถึงเธอ
530คือฉันคิดถึงเธอ ครับ ก็เป็นอักษรย่อแหละเนาะ ใช่ไหมเป็นอักษรย่อกย15สปอนเซอร์ด่วน อ๋อเพราะว่ากันยุงเหรอ
มีแผนที่มีไว้กันหลงทางแล้วมีอะไรบ้างที่ไว้กันหลงออฟโรด
มีอะไรบ้างไว้กันหลงออฟโรดเหรอครับ จริงๆไม่มีหรอกนะครับผม ไม่มีหรอกไม่มีหรอก ต้องจัดแล้ว510แล้วครับ510คืออะไรต้องจัดละ530อ้าวพี่เขาเคยพูดใช่ไหมตอนไลฟ์ใน Instagram ลิ้นพัน ในไลฟ์ใน IG อ่ะ พี่พตอ721ดูครับ ไม่เคยได้ยินอ้าวจริงเหรออ้าว อ้าวโป๊เหรอ อ้าวโป๊เหรอ ไปเล่นฟอร์กายดีกว่าไม่รู้แล้วไม่รู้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  ไม่รู้ไม่รู้มาดูเล่นเกมน่ารักน่ารักดีกว่า